และนี่นะครับทุกคนก็คือพื้นที่ที่ผมจะใช้ทำห้องนอนนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าแต่ก่อนมันเป็น ห้องครัว ใช่แหละห้องครัว
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Mega Channel ครับผม วันนี้ผมพาทุกคนไปดูห้องนอนในฝันของผมครับผม หลังจากที่ห่างหายประมาณ 2-3 เดือนได้ครับผม ตอนนี้เป็นเสร็จที่เรียบร้อยครับผม ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป แต่ก่อนที่จะมาทำห้องก็ไปดูได้ครับหรือขึ้นข้างบนให้ครับขวามือ
และนี่นะครับทุกคนก็คือพื้นที่ที่ผมจะใช้ทำห้องนอนนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าแต่ก่อนมันเป็น ห้องครัว ใช่แหละห้องครัวที่ไม่เหมือนห้องครัวซะหน่อย ก็คือจะใช้ทำอาหารกันตรงนี้นะครับผมโอ้โห ก็คือมันเก่าแล้วก็เก่ามากเอาผมก็ นะครับจะทำเป็นห้องนอนของผมแทนต้องบอกก่อนว่าบ้านผมนี่คือก็ไม่ได้รวยอะไรครับผมก็ตามมีตามเกิดครับ
ครับผมแล้วผมจะพาไปรีวิวห้องนอนของผมครับผม จุดแรกเลยก็เดี๋ยวเราไปดู โต๊ะทำงานก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้เป็น พื้นที่สำหรับใช้ทำงานนะครับ ที่ผมทำสองชั้นเงี้ย เพราะว่าพื้นที่มันเล็กใช่ไหม เนี้ยเราก็จะไม่มีพื้นที่ทำงานก็เลยทำเป็นสองชั้นเลย ตรงนี้ก็เป็นเอาไว้นั่งทำงานเนี่ย ไว้นั่งทำงานไว้ นั่งเล่นนั่งอะไรได้ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะครับ แล้วก็ เราก็มีโซฟา ตรงนี้ฝุ่นเยอะนิดหน่อยครับ โซฟา นี่ตัวนี้ ก็ไว้นั่ง พักผ่อนนั่งอะไรอย่างนี้ ได้ แล้วก็จะมีตู้ ตรงนี้เป็น ตู้เสื้อผ้าแต่ว่ามันเล็กไปหน่อย เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเติม แล้วก็ชั้นล่างก็จะเป็นที่ใช้โทนนี้ก็เพราะว่า อยากให้มันดูแบบว่า เขาเรียกอะไรดำขาวแบบดูแบบโอสคูลนิดหน่อย นี่โอสคูลซะด้วยกู แล้วก็เป็นผ้าม่านครับ อันนี้เป็นผ้าม่านสีเทาคุมโทน นี่แล้วตรงนี้เป็นตู้โชว์เอ้ยนั่นแหละตู้นี่ครับทำเองครับ โต๊ะก็ทำเอง เดี๋ยวเราไปดูชั้น บนกันว่ามันจะเป็นไง จะตกไหมกู อึ๊บ โอ้ย สำหรับคนไหนสมมติมีคำถามว่าถ้าวันไหนเมาแล้วจะทำยังไงไม่ต้องห่วงครับผมนอนโซฟาครับผมผมไม่ขึ้นมาแน่นอนเดี๋ยวตก นะครับเดี๋ยวนี่ก็เป็นชั้น2เดี๋ยวผมพามาดู มาเดี๋ยวผมดูเองก็ได้ครับผมตอนนี้ก็นี่ครับชั้น2ครับผม สำหรับคนที่มานอนก็ไม่ต้องกลัวครับตกเพราะว่ามันมีลูกกรงอยู่นี่เรานอนใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ เราดิ้นไม่ตกครับผมถ้าเราไม่กิ่งนี้ เสือตกอยู่ สำหรับใครที่ถามว่าแล้วเรื่องกิจกรรมบนเตียงมันจะแข็งแรงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เวลาเราดงเราดิ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยว มันก็แข็งแรงอยู่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัด
เฮ้ยได้อยู่ครับมันแข็งแรงอยู่ครับ ใจวิวเลย ยังได้อยู่ โอเคเราลงกันดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันหัก ครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิวห้องนอนของผม ก็สรุปได้เลยว่า จากที่เราตั้งไว้ว่าไม่เกิน 30,000 ในการทำห้องนะครับก็ตอนนี้ก็เละเทะตุ้มเป๊ะครับทะลุทะลวงไปหลายบาทแล้วครับผม ก็มันก็ต่อเติมไปเรื่อยๆไม่รู้มันแบบมันอยากได้อะไรก็เติมเติมเติม จนไม่มีตังค์แล้วครับตังค์หมดแล้วครับตังค์หมดแล้ว ก็เลยเอาแค่นี้ก่อน ก็สำหรับใครที่ชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปพวกรีวิวพวกนี้เดี๋ยวผมจะโละห้องผมใหม่ผมก็มารีวิวใหม่ดีไหม ตังค์ได้หมดไปเรื่อยๆ ครับผมก็สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ